ครับเชิญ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  เยอะไปหมด ครับ
พอดี ผมขออนุญาตนะครับ
ครับครับเชิญครับ
พอดีเมื่อวันศุกร์เนี่ยผมเข้าไปคุยกับท่านประธาน เกี่ยวกับปัญหาคดีของ พันเอกสุรเชษฐ์นะฮะ ว่าองค์คณะนี่มีปัญหานิดหน่อยนะครับแล้วท่านก็บอกว่าปัญหาตรงนี้ <coughs> ถ้าองค์คณะไม่สามารถที่จะทำ มีมติแล้วก็ลงชื่อในรายงานกระบวนการพิจารณาไปได้เนี่ยหากองค์คณะของท่านเนี่ยเกษียณไปทั้งหมด4คนเนี่ย จะเหลือท่านเมธีคนเดียว ท่านเมธีคนเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำ ร่างคำพิพากษาได้ เพราะว่ายังไม่มีมติขององค์คณะ และท่านก็ไม่สามารถที่จะรับรองว่าองค์คณะได้ประชุมในต่อ12ตรงนั้นได้นะฮะท่านมีอำนาจรับรองเฉพาะว่ามีมติแล้วแล้วก็มีร่างคำพิพากษาแต่ว่าพ้นจากตำแหน่งไปอันนี้ท่านรับรองได้ ท่านก็บอกว่าถ้าจะเกิดเหตุการณ์นี้มันจะวิกฤตคือองค์คณะที่มาใหม่เนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ มันจะต้องมีการนั่งพิจารณาคดีใหม่ พอนั่งพิจารณาคดีใหม่เนี่ยท่านก็บอกว่าท่านไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันจะทำให้พันเอกสุรเชษฐ์เนี่ยที่เขาต้องคอยจับผิดเราอยู่แล้วเนี่ยร้องเรียนพวกเราได้ซึ่งปัญหาตรงนี้ท่านอยากจะให้พวกเราหลีกเลี่ยง หมดไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็คุยกันอยู่สักพักหนึ่งท่านก็บอกอย่างนี้ได้ไหม ช่วยบอกองค์คณะนิดนึงว่า ในเมื่อมีการประชุมแล้วเนี่ยแต่ยังไม่มีการลงนามในรายการกระบวนการพิจารณาไว้เป็นหลักฐานเนี่ยมันก็ถือว่ายังไม่ได้มีมติเป็นทางการ นะท่านก็บอกว่าตอนนี้ มันมีแนวอยู่2แนวอยู่แล้ว ท่านบอกเอาอย่างนี้ได้ไหมล้มไปเลยแล้วก็มาชี้กันเลยว่า ห้าท่านเนี่ยท่านเห็นด้วยกันแนวที่1และแนวที่2แล้วก็จบรายงานแล้วก็เสนอไปเลยปัญหามันได้จบไปท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันไม่จบ ท่านเสนอตรงนี้ท่าน
ผมขออนุญาตคำเห็นนิดหนึ่ง
ครับผม
คือตรงนี้เนี่ย ทั้งหมดหลายทั้งปวงมาจบตั้งแต่วันที่ 19นะฮะสิงหารายงานจดไว้หมดเรียบร้อยนะครับ
รายงานมีการเซ็นไหมฮะท่าน
มีฮะมีทีนี้มันมี
เซ็นสัก 5,000ได้ไหม
ผมก็แยกไปเอาเอกสารในห้องนี้
เดี๋ยว พอดีมันมีปัญหาที่ว่า พอจบแล้วเนี่ย เจ้าของสำนวนเขาไม่ยอมทำต่อ ร่างคำพิพากษาตอน22เสนอองค์คณะเวียนไงฮะ